ร้อนครับร้อนร้อน
มันสิหมดแตะตัวทุกนี่นะที่ไร
โอ้ยบ่เบิด หลายแล้วครับ 4 ไร่
เพิ่นถมเพิ่นสูงกว่านั้น
2 เมตร 50หรือ2 เมตร 40นี่แหละครับ
สาธุคือได้แต่ว่าพ่อตรงนี้สิให้
ตรงนี้ก็ได้ให้เพิ่นอยู่บ่ครับ
อยู่แต่ว่าเขาเสียเก่าตรงฝุ่นเพราะว่าเขาบอกก่อน
อ๋อครับ
คันว่าพ่อมานี่เด้อหน้าพ่อใหญ่นี่
นาพ่อใหญ่นั่นบ่
เออนี่ต่อกันสุดแล้ว
เดี๋ยวผม สิบอกเพิ่นดอก
เออคันว่าพ่อ
ห้องใดนะครับ
พุ่นขึ้นไปฮอดพุ่น
จากนี้แม่นบ่
เออจอดทนาเขาทกแปลวต่อกันนี่
อืมครับ
เหนียวแถวนี่แหละตกไป
ครับ
ตกซ้ำกันนี่แหละคันว่าพ่อ
อืมครับผม
บอกเพิ่นแน่
ครับครับ
แรกจะมาต่อหรอกครับ บักการซื้อเพิ่นไว้
ซื้อโอ้ซื้อไว้ติครับ
ซื้อไว้ เพิ่นว่าสิเอาลงหมดเท่านั้น
อืมเพิ่ นขายจั่งใดครับ
ฮะ
เพิ่นขายจั่งใดถึงถ้าเราขึ้นเอาจั่งซี้
ซื้อเหมาเพิ่นแหม
โอ้
ซื้อเพิ่น400บ่ หมดหน้า
อ๋อ
เพิ่นว่ายายเติก แม่ครัวมาหันนั่นเจ้าบอกเพิ่นสุกลงเลยเด้อปานนั้น เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นไร่เดียวฮอดหันแหม
อ๋อโอ๊ย
สามไร่นี่เฮ็ดฮอดหัน
ครับให้แมคโคร
ไร่เทิงเพิ่นก็เฮ็ดไร่เดียว แค่เพิ่นสิเอาโคกตาลออกหมด
อืม
ผู้ทอบฟังไว้ว่าเจ้าตกมาฮอดหันบอกเพิ่นสุกเอาแม่โคสุกลงซากที่กว่า
อืมนี่เป็นห้องเดียวกันเลย
แม่น คันก็ว่าเฮ็ดอีกลอกหนึ่ง
มันก็ ครับ
แล้วทงนี้เพิ่นก็สิไปเอาทงเทิงกันเพิ่นเว้า
ครับผม
คันบ่พอมาของพ่อใหญ่นี่ให้อยู่นี่
ครับ
เที่ยวนี้ก็ไปฮอดพุ่นล่ะ
ครับ
พุ่น
แล้วเพิ่นก็ลง
ตกไปซ้ำกัน
ย่างลงมา
อันนั้นพ่อใหญ่เจ๊กไม้โตมาเอา
อ๋อครับ
ตกลงบักเลิกหนึ่ง
โอ้โฮ
เกี่ยวเขาก็บ่ได้ว่า
โอ้มันเกี่ยวข้าวบ่ได้ครับอันนี้มัน
เพียงยาวขึ้นเลย
เกี่ยวได้อยู่ดอกมันตื้นๆหนึ่ง
เออ หรือน้ำกุปีแล้วลูกไป
เลิกหลายมันก็
เลิกหลายมัน
ยากนะครับเฮ็ดนายากหารถมาเกี่ยวยากครับเว้าง่ายๆ
งานลดลงบ่ได้เกี่ยวมันจะเจ้าของลงที่
แม่นครับ รถไถก็ลงบ่ได้คือกัน <chuckles>
โอ้ใส่หลาย
ครับ งานเหมาเพิ่น
ให้ดอกว่าทางก็ดีมันสิยากแน่ถ้าไปหาทางยาง
อือฮึ
โอ้ทางยางก็แล่นข้าวเดียว
แม่นอยู่ครับ
มาหยังเฮ็ดพร้อมขึ้นมาหยังอีกบ่นี่
ร้อน
พอสิขึ้นไปอยู่ยันนี่ ว่าก็ว่ามีหม้องที่ลามฮ้อน
โอ้ย อยู่บ้านก็บ่มีคือกันครับ
เออ
แห้งพอพอกันนี่ล่ะครับ
สำคัญนี่ล่ะหม้องใดก็
แม่น ฝนตกมาวันก่อนสงกรานต์ว่างหั้นก็รูปเขียวเขียวแหน่ เขียวได้
โอ้
2-3 มื้อแดด ทั่งเผา โอ้ย แห้งลงคือเก่าครับ
อยู่บ้านนี่ล่ะอยู่บ้าน
อยู่ อั่น ตาแหลวครับผม
ว่าบ่อยู่ไกลกันต้อง
บ่ครับ
พ่อใหญ่ก็อยู่บ้านตากแดดเด้มาเมียบ้าน
อืม ครับ
อยู่คุ้มโรงเรียนนั่นล่ะพ่อใหญ่
อืม ครับผม เพิ่นกำลังย่างมา เดี๋ยวผมบอกเพิ่นให้
ไป พุ่นแม่โคตัวนึงมาป้าป้าขึ้นมามื้อแลงเฮาต้องมาเอาหลักสามโค ไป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  ไป
ร้อนโพดโพดอกเว้ย โอ้ย ร้อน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  ง่ายโพด ฮ้อนคักฮ้อนแน่เอ้ย ยอมแพ้ ฮ้อนโพดเว้ย เสริมทัพนะครับ โอ้ มันคือง่ายเลยอยู่